มีเรื่องเมาม่อย คนบอกเลย ว่า ในการครั้งนี้ ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก เดี๋ยวยังใส่ว่าว่าได้ล่างใจ แต่มือว่านี่ทีเนี่ยสัว โอ๊ย บ่อย่างใหญ่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรอฟังค่ะ ข่าวด่วนข่าวด่วน พรุ่งนี้หรือว่าไปซ้อมเอวเอาไว้อะ ไฟกันแน่ๆค่ะ ยังไงเขาก็ไฟกันค่ะ คงไปซ้อมเอวเลยเนาะทุกคนได้ข่าวรู้ไหมวันนี้วันที่เขาไหว้ครูอยู่เกรียงไกรอะ ร้านค้าเต็มเบิดมาที่ผู้ใดสิเอาร้านค้าต้องได้เอาอ่า เป็นเม็ดละเลยนะแม่ค้าคิดดูอาณาจักรเขาใหญ่แค่ไหนร้านค้ายังเต็มแล้วคน แค่นักเรียนเขาก็ห้าพันคนแล้วอะ มืออื่นเขาสิหากันพ่อมาสัวสิไม่ได้หลงสนหลงสาวกันได้ประกาศหา พี่ลีหลงกันว่าได้เด้นี่คนหลายค่ะแสดงว่าคนจะเยอะมากขนาดอาณาจักรเขาใหญ่แค่ไหนร้านค้ายังไม่มีพื้นที่แล้วอะ ทุกคนอันนี้คือข่าวที่หนึ่งใครจะขายของนี่คือใครจะไปขายของตรงนั้นนะ เม็ดละสองร้อยห้าสิบนะ ได้ข่าวมาหน้าเวทีอย่างแบบ ยายางหลงกันแท้ๆคนเป็นหมื่นแท้มืออื่น บอกเลยขนาดร้านค้ายังเดี๋ยวคือเต็มทางอ้อมไปเบิดแล้วตอนนี้จับจองหมดแล้ว หนูรอดูในกลุ่ม พี่น้องงานใหญ่อีหลีบอตามเฮ็ดใหญ่เฮ็ดขาดเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดแต่ลูกหลา จะได้ไม่ได้ไปรวมพิธีไหวพวกมันติดภารกิจเราไปเจอกันพรุ่งนี้ไปกอดกันจุกๆแล้วเราก็มีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ถ่ายเบิ้งเซอร์ไพรส์ เออกระแสของเขาได้ล่ะ สุดยอดอยู่ รอในกลุ่มแล้ว นกยลดาเข้ามาหน่อย นกเธอเป็นข่าวเหรอ น้องมีงานสี่ทุ่มขึ้นสี่ทุ่มเลิกหกทุ่มนะคะสองชั่วโมง วันนี้สองชั่วโมงนะที่ตลาดนกฮูกนะหาไทยราชหาไทยราช บอกนกยลดาเข้ามาเนี่ยมาแก่ข่าวดู นกถ้าเป็นอย่างเธอก็ได้คืนฟีด เธอเลิกกับไผ่ก่อน จริงอันเนี้ยฉันตกใจมาก ไปค่ะใครไม่ไปเครียด แอดบ้านนี้มันต้อง เอ็ม วี พี สุดๆมันจะต้องถึงทั้งถึงแต่ว่านกยลดาเป็นข่าวเนี่ยกว่าสิเฮ็ดจังใดกันนั่งเนี่ยเอา เธอเป็นอีหยังหนูเธอคือว่าเธอไม่ได้มีไผกันเธอก็เป็นอย่างสั้นเธอก็ได้ประกาศตัวเลิกไล่อย่าง เธอเป็นอะไร เธอเลิกกับใคร นี่แหละ ฉันสงสัยมากข่าวนี้ฉันส่งก็ไปถามเขาแล้วทำไมได้ขึ้นฟีด เอ๊ะ เธอบอกมาเดี๋ยวนี้ฉันสงสัยจิ้มมาเดอร์จิ้มมาเดอร์ผู้ใดถามหาสบู่ค่ะตอนนี้พาราเป็นยังไงเหมือนลงเหมือนกาแฟไหมกาแฟอ่าสิบกระสอบอยู่สองอยู่ สิบสองใบแดงกว่าๆเอง สุดยอดมากตัวเอง สิบสองใบแดงกว่าๆเอง ซื้อเขากันเลย ไม่ใช่กับจะคล้องกินเองนี่แหละสูได้สองเดือนหนึ่งนี่ คัดกินเบิดครอบครัวได้เดือนเดียวอีเลียได้เดือนเดียวสิบกระสอบเนี่ย แอบมาเข้าห้องน้ำวันนี้ได้รับกาแฟแล้วจ้า โอเคขอให้สนุกกับการกินกาแฟอุ้มรักนะคะแล้วก็ขอให้สวยขอให้รวย ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยทุกทุกทุกคนสวยไม่พอรวยด้วยปังทุกสิ่งทุกอย่าง สั่งแล้วสิบขอบคุณนะคะขอบคุณน้องแซม เสียดาย สั่งไปแล้วแม่ได้รับกาแฟแล้วจ้าทุกคนวันนี้เราจะส่งให้สามคนที่ได้เล่นเกมได้นะเพิ่งจะได้ที่อยู่ครบ แล้วเซรั่มก็มาแล้ว เอาพ่อตุ้มลงไปส่งให้ หลวงพ่อตุ้มลงไปส่งให้เด้อใจเย็นๆรอวันสองวันก็ถึงแล้วล่ะ สับสน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยในมวนแต่เสาพี่น้องมวนด้วยพี่น้องปั่นอาบุญไปรับรถลูกมาดีใจกับลูกๆนะคะดีใจกับน้องเฟิร์สกับน้องบิ๊กด้วย อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ปังปังปังธุรกิจ เจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้คลินิกลูกค้าเยอะๆ ของเขาเป็นคลินิกอ่าความงามนะคะเกี่ยวกับความงามรูปร่างผิวพรรณ ใครสนใจก็ทักหาคุณเฟิร์สคุณบิ๊กหรือคุณนิดได้นะคะ เออเป็นคลินิกอยู่แถวแถวอันอย่างก่อนนั่นลูกบอกแล้วก็ลืมหาหน้าที่ลืมหามนี่ ลืมอีกแล้ว นะคะจิ้มจ่อยด้วยนะคะ อ่า จ่อยแล้ว ถ้าอยาก firm อยาก perfect มากๆอยากหน้า perfect ก็ทักหาบิ๊กหาเฟิร์สหานิดนะคะ ธุรกิจของเขาครอบครัวเขา อยู่ด้วยกันแล้วปังมาก เดี๋ยวปีหน้าคอยสิไปเอาอัน รับรถให้ลูกอยู่ แต่ไม่บอกว่ารถอะไรเขาเคาะแล้วเขาเคาะแล้ว ไม่ใช่วันนี้มันเลิกดีนะคะของคุณบิ๊กกับคุณเฟิร์สนะคะยินดีกับลูกด้วยแล้วเขาก็จะขับไปเจิมที่จังหวัดอุดรนะคะกับหลวงปู่เจริญ มีอุ้มและแนะนำเขาไป เดี๋ยวเขาจะไปออกก่อนแต่ของแม่อุ้มต้องรอ อันพี่พี่พี่ก่อนแล้วเห็นสามงานบรัวลงรุ่นน้องหรือลงก่อนน้อง มาแล้วแต่งของเราอีแต่งของลวงภาคใต้เป็นตัวแล้วมีงานภาคใต้ตัวได้เสร็จจากเกียงไกรเราก็จะมาส่งเขาสนามบิน เสร็จปุ๊บก็จะวางแผนว่าจะไปรับพ่อที่ชัยภูมิหรือจะให้ จ้างรถให้พาแกมาส่ง จะรับปริญญาพี่ใบหม่อนไม่อุ้มกับข้าราชการสร้างอยู่ตัวนี้ ใส่หัวหลายอย่างหลายทางอยู่ เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญนะใครจะมาร่วมรับปริญญาพี่ใบหม่อนวันที่สิบสี่ สิงหานี้นะคะที่ อ่า วิทยาลัยจุฬาภรณ์ ศูนย์ราชการนี่ค่ะ มาเด้อมาเด้อ มาเป็นเกียรติให้ลูกๆนะคะมามามาร่วมถ่ายรูปด้วยกันผู้ใดว่างมาเด้อเรียนเชิญแม่แม่น้องยูก็เท่ากับแม่แม่น้องใบหม่อนนั่นแหละมาเด้อ มาถ่ายรูปด้วยกัน อีพอแล้วกับไปอันอยากมาแล้วไปอยากเดินทางแล้วเจ็บแล้วปวดแล้วว่าแต่ว่าข่อยกับหลานกับไห้วีวีวีอยู่ว่าเฮ็ดเมื่อมื้อนี้กับเพื่อพ่อตัวว่าซั่น เพราะแม่ยังได้มาแล้วแล้วยังเขาบ่ไปส่งเราไงข่อยสัญญาเลยว่าข่อยจะบ่ไปส่งเราไง ข่อยก็อยู่น้ำพ่อข่อยเนาะสู ข่อยก็ตัวลอยแล้วมาเด้เนี่ย ข่อยก็ยังมีพ่อ อืม ข่อยบอกว่าต้องอย่างมาเลยเจ้าข่อยไปหาสูตรให้ใหม่ก็ได้โอ้พ่อก็สิบ่คือดอกว่าซั่นบ่คือจังไดเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นหยังโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ อิหยังก็อยู่ใกล้เจ้าสิย้านอิหยังอยู่ที่ภูมิแห่งอยู่ไกลตัว เอออยู่นี่นี่เขาปุ๊บหลานก็เป็นพยาบาลอยู่นี่ ลูกก็อยู่นี่แหม่รถก็สะดวกสบายทุกอย่างสะดวกสบายอยู่กรุงเทพนี่ สิย้านอีหยัง พอใส่แพมเพิร์สมันยากสันติอยู่นี่โทรมาเก็บกับมาส่งหั่นดอกฮอดบ่ยากคืออยู่บ้านเฮาบ่กันดารพร้อม เราก็หาข้ออ้างแล้วบัดนี้พ่อ เป็นหยังคือเอิ้นอีพ่อว่าที่คนชัยภูมิส่วนหลายคนสมัยนั้น นี่ติดติดมาตั้งแต่ เห็นแม่เรียก ก็เลยเรียกตามอีพ่ออีพ่อ แต่คนอื่นเขาจะเรียกพ่อเฉยๆเราเรียกอีพ่ออีแม่มาแต่ อาจจะดูไม่สุภาพใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นภาษาเรียกกันเฉยๆแม่นบ่ ข่อยก็เหลืออยู่ผู้เดียวแม่ข่อยก็ ไปแล้วไปสวรรค์แล้ว พี่ ลงใต้รอบนี้หลายวันสีบ่มีเสื้อไผ่อีกตีแม่ฉัน เสื้อไผ่ยังล่ะ หึ เนี่ยเขาเสื้อไผ่กันหลายตัวข่อยรุ่นน้ำบ่ไหว เสื้อไผ่เลี้ยงยังล่ะ โอ้ยอย่าเสื้อไผ่กันดูเด้อขั้นเสื้อไผ่เรื่องดีๆได้อยู่อย่าเสื้อไผ่เรื่องที่แบบวุ่นวายกันเด้อข่อยเหนื่อย น้องยูก็มีมีงานอยู่วันที่เท่าไหร่พ่อสิบหกบ่ สิบหกอยู่ใส่บ่ อันนี้มันเป็นคิว บ่แม่นแล้วอหย่างวะอีกอะ แม้จะเป็นคิวขอบคุณนะคะขอบคุณยืนยันตะกร้าด้วยนะคะทุกคนเราจะไม่รู้ว่าอันนี้ตะกร้าไหนตะกร้าไหนเด้อ สบู่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งก้อนนะคะตอนนี้พาราเป็นยังไงเท่าเดิมหรือว่าลงมา เข้าไปดูหน่อยนะตะกร้านี้ใครใครสนใจสบู่ ซื้อ สั่งสองก้อนได้อีกหนึ่งก้อนนะคะอีกตะกร้าหนึ่งนะเป็นสามแปดศูนย์ได้เท่ากับว่าได้สามก้อนได้หนึ่งเดือนเลยนะสำหรับคนคนหนึ่งใช้แต่ถ้าทั้งครอบครัวแนะนำให้จิ้มสอง สองตะกร้าเป็นหกก้อนใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวคือรับจบตรงนี้อันนี้ก็คือสามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์นี่คือเอาไปแมทกับอะไรก็ได้เอากันแดดนี้ก็ได้หรือจะเซรั่มคู่เซรั่มกันแดดคู่กันแดดก็ได้ หรือเอามิกอย่างนี้ได้หมดนะคะอันนี้ก็คือพาราที่แม่อุ้มปักไว้ที่อ่าสิบกระสอบสิบกระสอบนี้ตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ สิบสองใบแดงกว่าๆเอง สุดยอดมาก เหลือสาม โอ้โหตะกร้าสามสามตะกร้าสามก้อนนะคะ สามก้อนเหลือสามหกศูนย์นะคะจิ้มได้เลยจิ้มได้เลย แสดงว่าเขายัง ยังเป็นโปรของเมื่อวานนี้อยู่ จิ้มเด้อจิ้มเด้อ แล้วพรุ่งนี้ คิดว่าแอดทุกคนไปจะสู้กันเรื่องคลิปแน่นอนไม่ต้องห่วง รอเลยรอเลย โอ้ยใหญ่ทุกคนได้ไปเนาะ ศึกบ้านพียู ศึกใหญ่นักหนาพรุ่งนี้เออจริงๆอยากให้ไป อย่าไปเปื่อยก่อนเด้อต้องได้การได้งานเด้อ ห้ามเปื่อยห้ามเปื่อย ไปกันเยอะนะไปกันเยอะนะ เออเราก็ไปเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีในงานของ บอสตามก็เปิดวงถือว่าเปิดวงเลยนะพวกเนี้ย จะเรียกได้ว่าเปิดวงก็ว่าได้ ไม่ใช่เปิดฤดูกาลฤดูกาลแต่แน่นเปิดวงส่งน้องขึ้นรถกลับแล้วเราจะไปบาร์ สุขุมะบาสวงแค่ถ้าก็อยู่ต่อคุณเฟิร์นเขาจะเคี่ยวกับแฟนเขาต่อ แต่พวกนี้ต้องมาส่งมาส่งมือเขาจะมาส่งลูกเขยก่อน แล้วค่อยว่ากัน เขาจะลงไต เสิร์ฟเยอะๆนะคะแม่แม่ ย่านบะคืออยู่ดอก ย่านบะคือย่านบะคือย่านเปื่อยกันเบิด พุ่นอ่ะโครงการเขาบานั่นบานี่พุ่นอ่ะ เฮ้ย คือบ่นอบา คือบ่นอ <laughs> เยี่ยมน้องยลดาเป็นตาไปด้วยบ่ละทีนี้ ก็โสดแล้วไงประกาศโสดเลิกกับแซม <laughs> แซมจะไปไหมเนี่ยแซม ไปเจอกันที่ ชุมแพไหมแซมอยู่ไหนอะ ไม่เจอกันนานแล้วนะงอนแล้ว ทุกคน ความมวนถ้าประมาณเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วฉันสิไลฟ์สดแกล้งแต่ละคนเลยฉันบ่ถ่ายคลิปฉันไลฟ์สดแน่นอน แม่อยากไปได้ไปบ่ได้งานเยอะโอ้ยแม่ทุกคนอยู่ชุมแพหรือขอนแก่นไปเจอกันน้องยูแบบ สวยอลังการไม่แต่ชุด ใดๆคือเอาดนตรีตัวเองไปด้วย เออในช่วงของ พี ยู นี่คือเอาดนตรีตัวเองไปเลยทุ่มทุนสั่งให้ลูกเขยเลยแต่ยังคือว่าเพื่อลูกเขยพญตุ่มหรือละเฮ็ดแหละ ลูกเขยสิเขาแก่เพลงไหมบ่ท่านดอกเราพี่ๆกับแก่บ่ท่านแล้ววงนั้นเขากระเด็นอันบ่ได้มันสิยากกับลูกเขยข่อยพญตุ่มเลยว่าภาษาซ้ำนี่แม่นบ่เฒ่า แม่นบ่เฒ่า
อ่า
พญตุ่มใจใหญ่อีหลีจ้างดนตรีไปลูกเขยไว้พี่น้อง บ่ได้เพื่อไผเด้ จ้างไปเองก็
คันยูกิกับมันอยากด้วยคันยู
ยุกิปัญญาคือสามารถร้องเพลงได้ทุกแนวไงแล้วมันก็เข้ากับดนตรีได้ทุกที่ แต่ลูกเขยค่อยมันไม่ได้เขาไม่ใช่นักร้องเขาจะมาแกะใหม่ไม่ได้งานเขาเยอะ ผู้หน้าพ่อเฒ่าไม่เฒ่าอ่ะ จ้างดนตรีไปลูกเขยในช่วงพี่ยู่นี่นะ สุดยอดบ่ เฮ้อ ผู้ใดว่าข่อยเลือด มาจ้างใส่ข่อยทำ ยายเจ้าได้ยังบ่งานนี่บ่ได้ยังเลยตั้งแต่สุดมาแล้วค่ะ สุดเพชรกับสิมาแล้วค่ะ สุดเพชรก็ใหม่อีกนะคะสีใหม่อีกเนี่ยมันเป็นสีเก่าเลยพี่น้อง คนละเมีย กะที่หนึ่งแหละเนาะอืมฮักข่อยโลดจิ้มมาโลดกาแฟเนี่ยให้ข่อยได้เห็นหลายๆโลด ข่อยเสียดมูเจ้าเบิ้งให้ถึงถึง ผักอีเลือดกับปะทออุ้ยจังไดข่อยว่าจ้างดนตรีให้มันเลยสัน พ่อสันดอกก็เลยถามบอสตั้มอ่านักดนตรีอู้เขาแก่ไม่ เขาแกะเพลงที่พี่พีร้องได้อะไม่ทัน แล้วพี่พีเขาก็จะมาแกะเพลงใหม่ก็ไม่ทันอีกเขาทำงานตลอด
ยืนมันไปยืนโซโล่อยู่
ที่น้องที่ลูกคอยยืนบ่ได้ดิลูกคอยต้อง เอ็ม วี พี สุดๆคอยกะอ่าบอสตั้มสะดวกแม่เอาดนอ่าพ่อจะเอาดนตรีขึ้นหรือมันโทรหาอ่าอาจารย์ครับขออนุญาตค่ะไปขอหาอาจารย์ประจักษ์ใช่อาจารย์ครับขออนุญาตอ่าดนตรีเดี๋ยวผมจะเป็นคนจ้างเองเอาที่แหละครับขอกลับอีสานอยู่สั่น อาจารย์พีทพรุ่งนี้ standby เลยครับยูกีแบนเล่นเพลง พี ยู ให้ได้ โอ้ยเต็มที่ครับพ่อสั่น อ่าขึ้นช่วงของ พี ยู ที่เกรียงไกรอีสานศิลป์ อู้ ปรบมือข่อยเนี่ยข้อจอข้อใจหรือจิ้มตะกร้ามากก็ได้เร็วๆผู้ใดว่าข่อย ดีบ่ จิ้มมาจิ้มมา สั่งสั่งรถค่ะสั่งรถเขาบ่เอาไปใส่ดอกนี่ล่ะสิ่งที่ข่อยเอามาข่อยให้แต่ลูกอีหลี ดนตรีจะว่าจากหมื่น มันบ่แม่นถึกๆเด้อ ชุดจะว่าเท่าใด เขาบ่ได้นั่งท่วงดีนี่ข่อยบอกให้ฟังว่าข่อยสุดๆบ่ ใครไม่ไปถือว่าพลาดมากพลาดมากตั้งแต่ชุดตั้งแต่การแต่งหน้าทำผมช่างแต่งหน้ายังเปลี่ยน step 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 เลยเอา สร้างแต่งหน้าไล่ไปจากมือหนึ่งของขอนแก่น มือวางอันดับหนึ่งของขอนแก่น ไปหามาเอาว่าใคร บอกเลยว่าเข้าเจ้ามาแต่งให้ยูกิอยู่ชุมแพ มือวางอันดับหนึ่งของขอนแก่น และช่วงลำก็มือวางอันดับหนึ่งของยูกิแบนแต่งต่อ โอ้ย ลูกไม่เยเลือดกับว่าเลือดป่านนี่พี่น้องเอาข้อจ่อข้อใจมาจิ้มมา อ่า มือวางอันดับหนึ่งของขอนแก่นเลยพวกนี้ว่าจะออกมายังไงชุดก็มือวางอันดับหนึ่งของกทมเลยเอาไป เสียดายอยู่ไก่แม่เสียดายบ่ผู้ใด อยู่ไก่ไปหนางานเลยว่าคุ้มบ่คุ้มบ่สั่นกับเขากุ้มเขากุ้มแล้วก็จิ้มกาแฟมาซอยข่อยนี่จิ้มจิ้มผลิตภัณฑ์ในบริษัท วาย เค เค มาช่วยเพราะว่าอะไรไม่เอาไปไหนเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
กำไรข่อยไปแต่น้ำลูก แม่เฒ่าพ่อเฒ่าใจง่ายก็ยังเนี่ย
มื้ออื่นเช้า พ่อสิฮอดเที่ยงพุ่นล่ะ หลังเที่ยง
จองรีสอร์ทให้หน่อย หรือให้แม่จอง
อ่ะ โอเคประมาณนั้นล่ะ
หนู
มึงได้ล่ะ
อาจจะไม่ถึงเที่ยงอาจจะก่อนก็ได้เดี๋ยว
อ่า
หรือหรือให้แม่เป็นคนคุย
โอเคยืนปะ
เพราะ
โอเค
เพราะว่าลูกจะต้องไปซ้อมสคริปต์กัน เสียดายอยากไปอ่ะ
อ่า
แต่ฟังสร้างแต่งหนักอะ
รีสอร์ทต้นเตี้ยเนาะเป็นรีสอร์ทเตี้ย
มือวางอันดับหนึ่งของขอนแก่น จิ้มมาค่ะจิ้มมาขอบคุณค่ะขอบคุณมึงข่อยทุ่มทุนสั่งดูงานนี่ ข่อยจ่ายไปเป็นแสนแล้วข่อยยังไม่ทันเรียนหอดขอนแก่นอยู่ เสียดายค่ะอยู่สงขลาเข้ากลุ่มค่ะเข้ากลุ่ม นี่ ใบแดงเดียวเองอยู่ในกลุ่มของบอสตั้มอ่ะใบแดงเดียวเองนะคะ เข้าไปหลายๆดูไป เอ็ม วี พี ดูให้หอดจากหมื่นคนน่ะ นี่ตัวลูกคือกันได้ทั้งคนกระไดทุ่มคือกันใจคือกันได้ข่อยกับบอสตั้มใจคือกันได้ข่อยบอกให้คนสองคนนี้กันมาอยู่ใกล้กันนี่เว้ยบ่ต้องห่วงมวล มิตรผู้ใจใจใส่กัน สมแล้วค่ะที่ยิ่งใหญ่ได้บอสเกรียงไกรกับบอสตั้มทำถึงมากบอกเลย
อ๋อไม่ครับ ใช่อ่า เป็นเป็นคล้ายๆ
พอรวยจังรวยพี่น้อง
ปลูกไว้กินเล็กๆน้อยๆครับตามขอบสระใช่ครับ
อืม พอรวยเราจังรวยเด้ ขอบใจใหญ่ใจตัว กาได้กาเสีย คิดดูว่าเราเอาอย่างเนี่ย
ครับ
แล้วแต่ละอย่างนะแต่ละอย่างนะอู้ไปเบิ่งเวทีไปเบิ่งแดนไปเบิ่ง
มีครับ ไผ่ปลูก
คนที่สอนแดนพิเศษครูเอกกี้นะไม่ธรรมดาและลายของครูโบลิ่งอีก
ต้นยางนาอะไรประมาณนี้ครับ
ทำโชว์อ่ะเขาไปเบิ้งเขาไปเบิ้งในช่วงล่ำเลืองต่อก่อนของเขาอ่ะ จังสี่เลย อีหลีเวทีอลังการลานเป็ดเครื่องเสียงได้ยินหวดผู้เขียว ตำใจตึกตึกหวดผู้เขียว
ครับ
จากชุมแพได้ยินหวดผู้เขียวจิ้มมาค่ะจิ้มมาจิ้มมากาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่เราจะไปเฉิดฉายกันที่ชุมแพพรุ่งนี้
ครับ
เราจะพาลูกๆเราไป ข่อยกับบ่ได้ล่ะลูกข่อยสิไป ตายเวทีนี่บ่ได้มันใหญ่อลังการปะทั่วเพลงใดเพิ่นก็แกะบ่ทันแล้วลูกเฮาก็แกะเพลงบ่ทัน เอานี่พญตุ้มพญตุ้มบอก เอาดนตรีไปให้มันเลย เฮ็ดจังได๋เฮาก็ต้องเต็มที่ตัว ก็เลยได้ที่มาของเอายูกิแบนไป ขึ้นเวทีเกรียงไกรในช่วงของ pu เพื่อใครเพื่อลูกเขยเล่า ผู้ใดสิว่าข่อยโอเวอร์ก็สร้างไปด่าก็ลวดบ่สนเพราะค่อยทำเพื่อลูก ลูกค่อยจะไปตายเวทีไม่ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ผู้ใดว่าข่อยโอเวอร์อย่างกันแล้วแต่ขอบ่สนค่อยทำเพื่อลูก ลูกค่อยต้อง เอ็ม วี พี หรือไม่ก็ต้องแบบ สง่างามบนเวทีแน่มันบ่ได้ได้สึกครั้งเนี่ย ถูกปะแม่ฉะนั้นแม่แม่ต้องไปค่ะหนูมักใจพ่อกับแม่ค่ะสุดๆผู้ใดได้เป็นลูกข่อยมาสมัครเป็นลูกเลยไม่ได้เป็นลูกไผ่ลูกเขยกับสร้างข่อยยังมีหลายๆเนี่ย ข่อยก็มักเจ้าเอิ้นเขาสิเอาจะเป็นลูกไผ่อยู่ แต่ว่าเจ้าผัดมีแฟนแล้วเท่านั้นล่ะ เข้าใจเลยค่ะไม่อมทุกข์เรามาคิดถึงลูกเราไงเอา เราเขาแก่ก็ไม่ทันเขาทำอะไรก็ไม่ทันนะจะทำยังไงเราก็ต้องทำให้เขาอ่ะ ถูกไหม เขามาเป็นลูกเราแล้วเราก็ต้องรักเขา ปรบมือให้เนี่ยมาปรบมือกับจิ้มให้เนี่ย นะคะตะกร้าเราวันนี้คือพาราดีมากๆนะคะกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่ ยูกิพีพีต้องเป็นที่จดจำของแฟนๆเวทีเกรียงไกรแน่นอนค่ะแต่ยูกิอ่ะมันได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเคยชินกับเวทีหมอลำกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไอ้นั่นอยู่แล้วแต่
ยังครับผม รอจะลองปุ๋ยตัวเองครับพี่
แฟนเขาจะมาตายเวทีนี้ไม่ได้ค่ะแต่มาตุยเวทีนี้ไม่ได้ค่ะ
ไอ้ผม เป็นเจ้าของปุ๋ยครับ
ลูกก็เกรงใจเรานะแม่มันจะนั่นนะมั้ย
ก็เลยจะลองปุ๋ย
พ่อบอกเอาเลยเดี๋ยวพ่อจัดการ
ลองปุ๋ยน้ำปุ๋ยแรก ใช่ครับลองปุ๋ยน้ำปุ๋ยแรกครับ
จิ้มมาค่ะจิ้มมานี่แหละมูเจ้าซื้อกาแฟซอยข่อยจิ้มของซอยข่อยจิ้มจอยจิ้มใสอย่างกันแล้วแต่ข่อยบ่เอาไปใส่เสียเราก็ทุ่มตะลุอีหลีพี่น้อง งานมาอย่างเงี้ยค่อยทุ่มทุ่มทุ่มค่าตัวเขารับมาอะไรเขารับ คนทุ่มคือนี่ค่ะสองคนนี้ค่ะ ดิฉันทุ่มอย่างเดียวจริงๆบอกเลยเกิดเป็นแม่บุญทุ่มแล้วฉันจะไปทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อลูก สุดๆแล้ว มื่นกับวันที่สิบสี่กับสิทุ่มสาวพยาบาล นี่ ความเป็นแม่ มีเท่านี้จริงๆไม่ได้บอกว่าตัวเองดีอย่างนี้แต่ว่ามีความสุขกับการได้ทุ่มลูก มาลัยปังมากแม่เขาได้ค่ะมาลัยคือเข้าบัญชีเขาหมดทั้งคู่ เขาได้ค่ะ เออ นักดนตรีกับยูกิกับพีพีค่ะ แดนของเกรียงไกรค่ะความอลังการมีอยู่แล้วบอสตั้มเขาจัดให้อลังการอยู่แล้ว พีพี วีดีอยู่แล้วค่ะแม่ดี เขาดีอยู่แต่ว่าเขาแกะเพลงไม่ทันเข้าใจปะ เขาแกะเพลงไม่ทัน
มันหลายคน
ดนตรีเขาก็ แกะเพลงที่เราส่งไปไม่ทันก็ต้องแก้ปัญหาให้ลูก พี่จะได้เขินเวทีไหมไม่เขินถ้าเขามียูกิอยู่รับรองไม่เขินยังไงยูกิก็ละลายพฤติกรรมเขาได้ เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาไม่เขินแน่นอน
งานเขาเกิดอะไรกันเลย
ไม่พี่พีไม่เขินเวทีเขาเป็น mass อยู่นะเขาเป็นซูเปอร์สตาร์นี่เขา on เขา on stage อยู่นะเพราะคุณต้องดูดีๆนะถ้าปล่อยเขาเขา on stage อยู่นะแต่เราก็ต้องสร้างความมั่นใจให้ลูก เราต้องสร้างความมั่นใจให้ลูกด้วยการว่าเออเขาจะไม่ตายเวทีนี้เพราะอะไรเพราะดนตรีก็ชินกันแล้ว นั่นแหละ ไม่ได้ไปเขาลงใต้ค่ะ ดูคิวงานแล้วเขาลงใต้ถึงวันที่สิบห้านะคะ ส่วนของเราก็คือส่วนของครอบครัวแล้วก็คือเราก็จัดการของเราเอง ไม่ต้องไปถามหาว่างานนี้ทำไมไม่เห็นคนนั้นคนนี้ไม่ต้องถามเพราะงานเขาแยกกันอยู่แล้วแต่วันวันเขาก็ไม่ได้พ้อกันอยู่นี่ เมื่อวานเขาก็ได้แค่โทรคุยกันก็ได้แค่แบบไลฟ์สดเจอกันเขาไม่ได้เจอกันเลย ทุกคนคิดว่าเขาจะเจอกันตลอดไม่ได้เจอกันนะคะ งานเขาสวนทางกันมากเขาถึงบอกว่ามีเวลานิดหน่อยเขากินข้าวกันนี่ก็คือเวลาก็เสิร์ฟมาเหมือนบางคนคิดว่าเขาอยู่ด้วยกันไม่ไม่ไม่ เขาเจอกันแป๊บเดียวแป๊บแป๊บ แป๊บจริงๆวิ่งสวนกันสากกันเลยนี่จะได้เจอกันในนั่งรถไปด้วยกันเวทีเกียงกันแล้วก็ลงไปไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปซ้อมต่อซ้อมต่อทำงานต่อทำงานต่อต้องอาบน้ำอาบท่ากลับมา ส่งกันขึ้นเครื่อง bye bye กัน เวลาที่ใส่อยู่น้ำ น้ำกันคืออยู่ทั้งรถตู้แน่นอน เวลาที่จะใช้ด้วยกันคือรถตู้ นั่งคุยกันน่ะ ฉะนั้นแม่อุ้มจะไม่ไลฟ์ให้เห็นเพราะมันจะกวนเวลาที่เขาจะคุยกันบ้างจริงๆบางคนอยากเสิร์ฟหน่อยสิเสิร์ฟหน่อยสิอย่าเพิ่งให้เสิร์ฟให้ลูกได้คุยกันบ้าง รู้อยู่ว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วทุกคนรู้แล้วแต่ว่า ทำไมไม่เสิร์ฟบ้างจะเสิร์ฟทำไมให้เขาได้คุยกันบ้างเขามีเวลาอยู่ที่อยู่ด้วยกันน้อยมากจริง จริงไหม อันเนี้ยไม่ต้องอยากให้เสิร์ฟนะไปเสิร์ฟ moment อย่างอื่นเดี๋ยวแอดไปตาเป็นกรอบไปเสิร์ฟกันเอาอยู่บนเวทีนะคะ ให้หล่อสวยแล้วค่อยเสิร์ฟจังหวะที่เขาเออซาวฟางหูฟางตาขี้หูขี้ตาแบบหน้าไม่ได้แต่งก็ให้เขาคุยกันไป จริงอันเนี้ย ไม่ต้องถามว่าเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟ moment หน่อยไม่ต้องให้เสิร์ฟเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้คุยกันให้เขาได้คุยกันบ้างขนาดฉันว่าสวนเขาเขายังอยากอืม <laughs> มากอดไข่หัวฉันอยู่ข้าฉันบ่บ่เป็นแม่ได้เนี่ยจะมาเว้าสวนด้วยหรอประมาณนี้เออเว้าเรียนเว้าเรียน ให้ลูกเติมพลังใจกันให้เขาได้คุยกันจริงแม่อุ้มก็ไม่อยากสวนเขาเขาไม่คุยอะไรกันหรอกเราคุยฟังเขาไม่รู้เรื่องเลยซ้ำ เขาไม่มีอะไรเธอกินอะไรแล้วเขาบางทีเขาก็นอน ให้เขาได้นอนพักผ่อน เขาอยู่ใกล้กันเขาก็อยู่ใกล้แค่นั้นก็อย่างมากเขาจับมือกัน อีหลี คันเป็นข่อยเขาอยากอยู่ชีวิตข่อยคันสิอยู่เพราะซ้ำนี่ข่อยยังว่าคันเป็นข่อยข่อยอยากอยู่ ข่อยก็สิทำใจพอได้วะ อันนี้เขาเข้าใจกัน นะเขาเข้าใจกัน อืมอืม วันหากินเลยวันมามามา กินได้เลย ขอแค่เขาเข้าใจกันก็พอใช่เขาเข้าใจกันนะลูกเข้าใจกันภาวนาให้เขาเข้าใจกันอย่างนี้ อย่าระแวงอย่าระหองระแหงแล้วก็บอกทั้งคู่นั่นแหละ อย่าคิดมาก อยู่กันอย่างนี้ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าที่การงานมันเป็นยังไง แต่ว่าคนอื่นนะคะคนนอกๆก็ มันก็จะมีบ้างที่แบบเสิร์ฟอะไรไม่ดีเข้าไปอย่างเงี้ยบางทีไปใส่หัวสมองเขาเยอะ อืม แค่รู้ว่าเขาอยู่ด้วยกันจริงจริงค่ะบางทีก็แบบ หวังดีประสงค์ร้ายอย่างเงี้ยชอบแบบเสิร์ฟนั้นเสิร์ฟนี้เข้าไปรู้อยู่ว่าแบบ เขาแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ยอย่าเสิร์ฟเข้าไปนะคะเห็นอะไรก็อย่าเสิร์ฟเข้าไปบางทีไปตัดมาแค่ช่วงสั้นๆน่ะบางทีมันไม่ใช่อ่ะ อย่าเสิร์ฟเข้าไปนะคะอย่าแชทส่วนตัวเข้าไปเยอะมากแม่อุ้มเห็นเยอะ ของแม่อุ้มเหมือนกันบ่รู้จะเอาอย่างไม่ให้ข่อยโอ้ย เออขอบ่ได้สะทุกสะท้านเอียงดอกสะเดอกแล้วก็ไม่บอกเขาด้วยอย่าไปให้บอกว่าไปบอกลูกด้วยนะอย่างนี้ เออพอแล้วพอแล้วซื้อกาแฟเนี่ยค่ะจิ้มกาแฟมาจิ้มกาแฟมาอยากให้ลูกเห็นรอสวยทั้งเวทีไหนอยากให้ลูก แม็กบนเวทีไหนค่อยทำได้หมด ค่อยไม่เก็บเอาไว้ส่วนตัวตัวเองเลยค่อยกินค่อยใช้ไปวันๆเฉยๆอย่างมากเออ เดี๋ยวนี้พี่หมอนก็รับผิดชอบตัวเองเขาไม่มีความรับผิดชอบแล้วเขารับแต่ผิดชอบแต่พ่อค่อยกับแม่ย่าค่อยเดี๋ยวนี้ เท่านี้ ความรับผิดชอบข่อยเดี๋ยวนี้ นี่เท่านี้ นั่นนั่นกับลูกสบาย ข่อยได้มากข่อยขายกาแฟได้มาได้มาแม่นบ่ ข่อยก็ให้ลูกลูกสิเฮ็ดหยังมันบ่ข่อยก็เฮ็ดให้ลูกให้ลูกให้ลูกของเขาก็ให้เขาเก็บเขากำเอา อนาคตเขาเขาอยู่นำกันได้ก็ให้เขาได้สร้างร่วมกัน เขาอยู่นำกันบ่ได้ก็ ทางไปทางมันอันนั้นมันคือเรื่องของอนาคตเราเดาไม่ถูกหรอก แต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนจะอยู่ด้วยกันได้เราก็ต้องร่วมสร้างร่วมอะไรกันให้เร็วๆใช่ไหมคะเราต้องวางแผน ไม่ใช่ว่าอุ๊ยเขาแค่ประกาศตัวเป็นแฟนวางแผนนั้นวางแผนนี้แล้วก็ว่าไม่วางแผนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาทำไง แต่มานั่งหน้าจ่อยนั่งเซเวหมาอยู่ก็ไม่ใช่นะคะนั่งเห็นหน้าเล่มเลียอยู่เกิดเหตุการณ์ให้หน้าลาเล่มเลียอยู่ว่าไหวเด้ เกิดเหตุการณ์อะไรเราต้องพร้อมกับทุกสถานการณ์ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ฉันก็ได้เกิดเหตุการณ์นี้ฉันก็ได้อะไรเงี้ย สิไปได้นั่งเห็นหน้าลาเล่มเลียเฮ็ดปากเซเวอยู่เข้าใจปะ เออข่อยน่ะคิดดีแล้วบ่ต้องมาบอกข่อยว่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นอันนี้อันนี้นี่นั่น ข่อยว่าข่อยคิดดีแล้วล่ะยังก็ได้ความเป็นแม่ของข่อยมีอยู่สูงอยู่ ไม่ต้องห่วงนะคะ ความเป็นแม่ค่อยมีอยู่ แม่บางคนอาจจะ ปกป้องทุกเส้นทางหรืออาจจะกีดกันทุกเส้นทางคุณอย่าลืมไปว่า หัวใจดวงน้อยๆของลูกคุณต้องรักษาแบบไหน เข้าใจไหม โอเคเนาะนี่คือเสียงสะท้อนจากความเป็นแม่ ไม่ต้องหวังดีอะไร <laughs> ทำวันนี้ให้ดีที่สุดถูกต้อง หัวใจดวงน้อยๆของเราเราจะรักษาเขาแบบไหน อืมแค่นั้น ไอ้พวกประเภทแบบกีดกันทุกเส้นทางมันไม่ได้มันมันมีอะไรว่าได้ไม่ได้หรอกชีวิตคนเราน่ะแค่ตัวเองยังทำไม่ได้ตามใจคนอื่นเลย เนาะ นกยลดา จะไปปรับความเข้าใจไม่จะเรียกแซมไปให้ <laughs> จิ้มมาค่ะจิ้มมาค่ะตอนนี้พาราน้องดีมากๆทุกตะกร้าเลยจิ้มมาได้เลย แม่น่ารักที่สุดขอบคุณนะคะที่ชมแต่ว่าก็คือนี่คือเรื่องจริง เราทำให้ลูกเราจริงๆทุกคนจะคิดว่าโอ๊ย บอกแตะปากดอก บอกแตะปากอย่างนี้จะว่าเบิงเนี่ยเบิงสุดลูกเคยข่อยก็ไปยูเนียนหม้อผู้เดียวพญายตุ่มถ่ายอยู่ในรถข่อยไปหอบมา ล่องเท้าข่อยก็ซื้อให้ไหมล่องเท้าคัดชู่มีบ่ลูกบ่ครับปกติแล้วถ้าเกิดว่าเซาชุดเขาก็เจ้าก็จะเซามาให้ข่อยซื้อรองเท้าลูกข่อยไม่เลย จักพันจะว่า เขาไปซื้อดอกอันนั่นน่ะพอเฒ่าใส่บู้ซ้ำไหนลูกเขยบู้กว่าอีก น้ำหงน้ำหอมบ่นี่ แม่แม่ซื้อมาให้แล้วมันบอกเออข่อยก็เลยบ่ได้ซื้อให้ ข่อย ผัวก็ว่าสิซื้อให้เขาอยู่แม่แม่ก็ซื้อมาให้อีกวะน่ะ